หก วิธีล้างผักผลไม้ให้สะอาดปลอดภัยห่างไกลสารเคมี สารพิษตกค้างในผักและผลไม้ ไม่ได้มีแค่ยาฆ่าแมลงหรือยาปราบวัชพืช แต่ยังรวมถึงเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ที่มาจากมูลสัตว์เช่นเชื้อเอสเชอริเชียโคไลหรือเชื้ออีโคไลและเชื้อซาลโมเนลลาซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้ท้องเสียหรือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนอกจากนั้น ในดินเพาะปลูกยังอาจมีสารพิษตกค้างหลงเหลืออยู่อีกด้วย หากนำผักผลไม้มาปรุงอาหารโดยที่ไม่ล้างให้สะอาดโดยเฉพาะอาหารที่ไม่ได้ผ่านการปรุงสุกก็มีสิทธิ์ที่คนกินจะได้รับสารพิษเหล่านั้นเข้าไปในร่างกายแม้เพียงเล็กน้อย แต่ก็อาจทำให้บางคนเกิดอาการไม่พึงประสงค์เช่นคลื่นไส้อาเจียน หรือเวียนหัวได้ แนะนำ หก วิธีล้างผักผลไม้ให้สะอาดปลอดภัย หนึ่ง ลดสารพิษตกค้างได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อล้างผักผลไม้ด้วยน้ำสะอาดล้างผักผลไม้ด้วยการเปิดน้ำไหลผ่านเป็นวิธีล้างผักผลไม้ที่ง่ายที่สุด เริ่มจากการเด็ดผักออกเป็นใบๆจากนั้นนำมาใส่ตะกร้า หรือตะแกรงที่น้ำไหลผ่านได้เปิดน้ำสะอาดให้ไหลผ่านผักผลไม้ใช้มือคลี่ใบ และถูบนผิวของผักและผลไม้ด้วยนะ หรือการแช่ผักผลไม้ในน้ำเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เรียบง่ายเริ่มจากการล้างผักผลไม้ด้วยน้ำไหลก่อนจากนั้นเด็ดผักที่เป็นใบก่อนแล้ว จึงนำมาแช่น้ำส่วนผักที่เป็นผลหรือผลไม้หลังจากล้างน้ำไหลแล้วก็นำมาแช่ในอ่างที่เตรียมไว้ได้เลยแช่ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็นำไปทำเมนูเพื่อสุขภาพต่อได้เลย ช่วยลดสารพิษตกค้างได้ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อล้างผักผลไม้ด้วยน้ำเกลือ น้ำเกลือนำมาล้างผักได้เพียงใช้เกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำสะอาดสี่ลิตรนำผัก และผลไม้มาแช่ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นนำไปล้างโดยเปิดน้ำไหลผ่านอีกครั้ง เพียงเท่านี้นี้ ก็อำสามารถนำผักผลไม้ไปทำเมนูสุขภาพได้แล้ว สาม ล้างผักผลไม้ด้วยด่างทับทิมลดสารพิษตกค้างได้ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ การล้างผักผลไม้ด้วยด่างทับทิม หรือโพแทสเซียมเปอร์เปอร์เป็นวิธีที่หลายคนรู้จักแต่ไม่ได้ใช้บ่อย เพราะมันดูยุ่งยาก และอาจทำให้ผักเหี่ยวง่ายแต่การล้างผักผลไม้ด้วยวิธีนี้ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเริ่มจากใช้ด่างทับทิมประมาณ ยี่สิบ เกล็ดผสมกับน้ำสะอาด สี่ ลิตร จากนั้นนำผักผลไม้มาแช่ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง สี่ ล้างผักผลไม้ด้วยน้ำส้มสายชูอีกหนึ่งวิธีล้างผักผลไม้ง่ายๆ แต่ช่วยลดสารพิษตกค้างได้ดีคือการล้างผักผลไม้ด้วยน้ำส้มสายชูเพียงแค่ใช้น้ำส้มสายชูความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมกับน้ำสะอาดในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งศูนย์จากนั้นนำผักผลไม้มาแช่ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที และล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง ไม่ควรใช้อ่างแช่ที่ทำมาจากพลาสติกเนื่องจากน้ำส้มสายชูมีฤทธิ์เป็นกรด เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนต ที่สุดแห่งไอเทมสารพัดประโยชน์เบกกิ้งโซดาสามารถนำมาล้างผักผลไม้ได้เช่นการใช้เบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะผสมกับน้ำสะอาดสิบลิตรนำผักผลไม้มาแช่ทิ้งไว้สิบห้านาที จากนั้นนำจึงไปล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งแค่นี้จะก็ได้ผักผลไม้ที่สะอาดและปลอดภัยสามารถเอาไปทำเมนูเพื่อสุขภาพได้แบบหมดห่วงเรื่องสารพิษตกค้าง น้ำยาล้างผักและผลไม้ตอบโจทย์ของคนที่ต้องการล้างผักผลไม้ให้สะอาดปลอดภัยใช้ง่าย และไม่อยากให้ผักผลไม้เปลี่ยนรสชาติปัจจุบันน้ำยาล้างผักมีขายทั่วไปหาซื้อได้ไม่ยาก การล้างผักผลไม้ด้วยน้ำยาล้างผักและผลไม้ก็ทำง่ายมากๆเพียงแค่ใช้น้ำยาล้างผัก และผลไม้ความเข้มข้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ผสมกับน้ำสะอาดสี่ลิตรแล้วนำผักผลไม้มาแช่ทิ้งไว้สิบห้านาที จากนั้นจึงนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งแค่นี้ก็นำผักและผลไม้ไปทำเมนูเพื่อสุขภาพได้เลย หนึ่ง ผักใบ เช่นคะน้ากวางตุ้งกะเพราผักชีและอื่นๆเปิดน้ำไหลผ่านแล้วค่อยๆคลี่ใบออกหากเป็นกะหล่ำปลีหรือผักกาดขาวให้หั่นหรือฉีกออกมาเป็นใบๆเพื่อให้น้ำเข้าไปถึงซอกใบถูใบผักให้ทั่วแล้วทำซ้ำๆเพื่อล้างทั้งสารพิษดินและทราย ผักหัวเช่นแครอทหัวไชเท้ามันฝรั่งขิงข่าและอื่นๆเปิดน้ำไหลผ่านและถูหัวผักให้ทั่วอย่างน้อยสองนาทีหรือถูจนกว่าสิ่งสกปรกเศษดินเศษทรายจะออกจนหมด ผักและผลไม้ที่มีผิวด้านนอกแข็งเช่นแตงกวาถั่วลันเตาหน่อไม้ฝรั่งและอื่นๆเปิดน้ำไหลผ่านให้แรงพอประมาณแล้วถูที่ผิวของผักและผลไม้ให้ทั่วจากนั้นสะเด็ดน้ำให้แห้งก่อนนำไปปรุงอาหาร ผักและผลไม้ที่มีผิวด้านนอกนุ่มเช่นสตรอเบอรี่มะเขือเทศและอื่นๆเปิดน้ำไหลผ่านเบาๆแล้วออกแรงถูอย่างเบามือหรือพลิกกลับไปกลับมาจนมั่นใจว่าผลไม้ทุกลูกทุกด้านสะอาดดีแล้วจากนั้นผึ่งหรือซับน้ำให้แห้งก่อนรับประทาน เห็ดจะค่อนข้างดูดซับน้ำได้ดีไม่แนะนำให้ล้างด้วยวิธีการแช่ในน้ำควรเปิดน้ำให้ไหลผ่านแบบเร็วๆหากเจอสิ่งสกปรกให้ใช้มือหยิบออกหรือถูอย่างเบามือจากนั้นนำไปผึ่งบนกระดาษทิชชู่จนแห้งสนิท นอกจากการล้างผักผลไม้อย่างถูกวิธีแล้วอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดการรับสารพิษตกค้างคือการเลือกซื้อผักและผลไม้อย่างฉลาดได้แก่ซื้อผักที่มีรูหรือมีรอยกัดแทะของหนอนแมลง ซื้อผักและผลไม้ตามฤดูกาล หากเป็นผักสลัดแนะนำให้ซื้อที่เป็นผักออร์แกนิก หากซื้อผักในห้างสรรพสินค้าต้องมีฉลากแสดงสถานที่ผลิตหรือแหล่งนำเข้าอย่างครบถ้วน ชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณข้อมูลดีๆจากดูโฮมกายและเว็บไซต์ Office Mate นะคะ